สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำสอนของหลวงตาม้านะครับ จากเอ่อบันทึกการตอบคำถามที่น่าสนใจมากๆเลย ประเด็นก็คือว่าเราจะเอาหลักธรรมง่ายๆเนี่ยอย่างเรื่องกรรม เรื่องสวดมนต์มาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ท่ามกลางยุคที่มันวุ่นวายแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราใช้เนี่ยเป็นบทถอดเทปคำสอนคำตอบของหลวงตาม้าเลย เป้าหมายก็คือ อยากจะสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญว่า เอ๊ะ แนวทางที่มันดูเหมือนง่าย ๆ ของท่านเนี่ยทำไมมันส่งผลได้ลึกซึ้งจัง
อืม ใช่ค่ะ โดยเฉพาะมุมที่ท่านเปรียบเทียบการทำบุญเหมือนเป็น เอ่อ นักธุรกิจบุญนะคะ
นักธุรกิจบุญ
ใช่ค่ะ คือมองไกลๆข้ามภพข้ามชาติไปเลย
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่เรื่องกรรมก่อนเลยดีกว่าครับ หลวงตาม้าท่านเน้นกรรมแบบไหนเป็นพิเศษไหมครับ กายวาจาใจ
ท่านก็มองว่ากรรมทุกอย่างมันก็เกิดจากเจตนานะคะ แต่ว่าในยุคนี้เลยปัจจุบันมากๆ เนี่ย ท่านจะเน้นเรื่องวจีกรรมค่ะ
วจีกรรม การพูด
ค่ะ การพูดการสื่อสาร โดยเฉพาะแบบการพูดไม่จริง การแชร์ข้อมูลผิดๆอะค่ะที่เดี๋ยวนี้มันง่ายมันไวมากในโซเชียลมีเดียท่านเตือนเลยว่ากรรมตัวเนี้ยหนักนะคะ อาจจะส่งผลให้ชีวิตลำบากยากเข็นได้เลย
อืม แค่พูดหรือแชร์ต่อนี่มีผลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ท่านใช้คำแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วถ้าถ้าแค่คิดแล้วครับ คิดในใจแบบคิดลบๆ อิจฉาแต่ยังไม่ได้พูดไม่ได้ทำอะไรเลย แบบนี้เอ่อพลังงานไม่ดีมันจะย้อนกลับมาไหมครับ
อ๋อ อันนั้นท่านยืนยันเลยค่ะว่า ย้อนกลับแน่นอน
แน่นอนเลยเหรอครับ
ค่ะ พลังงานจากการคิดเนี่ยแหละค่ะ ตัวต้นทางเลย ทั้งดีทั้งร้ายนะคะ มันส่งผลต่อสภาวะจิตใจเรา ต่ออารมณ์เราโดยตรงเลย ทันทีที่เราคิดเลยค่ะ
อืม ครับครับ เข้าใจแล้วครับ งั้น งั้นการสวดมนต์ที่ท่านแนะนำเนี่ยจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ยังไงครับ มีคนเคยถามว่า สวดแล้วรู้สึกเหมือนเอ่อรับรู้ความรู้สึกคนอื่นได้ง่ายขึ้น อันนี้มันมันคือผลที่ถูกไหมครับ
ท่านบอกว่าไอการรับรู้ได้ไวขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ ปกติ
ค่ะ เกิดขึ้นได้เมื่อจิตเราเริ่มสงบเริ่มนิ่ง แต่แต่ท่านก็ย้ำนะคะว่ามันเป็นเรื่องเล็ก
เรื่องเล็ก
ใช่ค่ะ ประโยชน์ที่สำคัญกว่าจริง ๆ คือการสวดมนต์เนี่ยมันช่วยลดสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ลดพลังงานลบที่มันสะสมในใจเรา เหมือนเราไปชำระล้างความคิดความขุ่นมัวออกไปทำให้ใจเราเบาขึ้น ห่างจากความคิดร้ายๆอะค่ะ
อ๋อ ครับ มีประเด็นเปรียบเทียบที่น่าสนใจอันหนึ่งครับ คือคนที่รวยมากแต่ไม่มีเวลาสวดมนต์เลย เทียบกับคนที่อาจจะเอ่อจนหน่อยแต่สวดมนต์ประจำสม่ำเสมอ ตอนตอนจากไปเนี่ยผลมันจะต่างกันไหมครับ ตามคำสอนท่าน
ค่ะ ท่านชี้ไปที่อารมณ์สุดท้ายค่ะ
อารมณ์สุดท้าย
ค่ะ ก่อนสิ้นใจเลยคนที่สวดมนต์สม่ำเสมอเนี่ย จิตมันจะคุ้นเคยกับการน้อมไปทางบุญทางกุศลนะคะ มันจะระลึกถึงบุญได้ง่ายกว่า โอกาสที่จะไปสู่ภพภูมิที่ดีๆ อย่างพรหมโลก ซึ่งมันสงบสุขกว่ามนุษย์เราเนี่ยก็มีมากกว่า
อ๋อครับ
ส่วนบุญจากการให้ทานนะคะ แม้จะทำไว้เยอะ แต่ถ้าอารมณ์สุดท้ายมันเศร้าหมองหรือแบบนึกถึงบุญนั้นไม่ออกพอดี ก็อาจจะไปไม่ถึงภพภูมิที่ดีเท่าที่ควรจะเป็นค่ะ
มากๆไหม
หัวใจหลักเลยนะคะ คือสบายๆค่ะ
สบายสบาย
ค่ะ ท่านย้ำเลยว่าห้ามเครียดเด็ดขาด
ห้ามเครียด
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปเน้นปริมาณ ไม่ใช่การเพ่งจ้อง เอาสมาธิแบบเอาเป็นเอาตายอะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะนึกถึงภาพหลวงปู่ดู แบบเบาๆ สบายๆ เหมือนเรามองวิวสวยๆ อะไรแบบนั้นมากกว่าค่ะ
ฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดคนในบ้านเขาไม่เห็นด้วยล่ะครับ แบบไม่อยากให้เราสวดเสียงดังทำไงดีครับ
อ๋อ ทุนก็แนะนำให้สวดในใจค่ะ
สวดในใจก็ได้
ได้ค่ะ เริ่มที่ตัวเราก่อน พลังงานดีๆ จากการสวดเนี่ยถึงจะอยู่ในใจนะคะ มันก็จะค่อยๆ แผ่ออกไปเอง มีผลต่อบรรยากาศรอบๆ คนใกล้ชิดได้เอง ท่านบอกว่ามีพวกเทวดาอารักษ์หรือวิญญาณแถวนั้นเขาช่วยสนับสนุนด้วยค่ะ
พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ แนวปฏิบัติคือเน้นสบายๆ สม่ำเสมอ ไม่เครียด และมีหลักอื่นๆ อีกไหมครับที่ท่านเน้นเป็นพิเศษ
มีค่ะ ท่านสรุปง่ายๆเลยคือ ยิ้ม
ยิ้มผ่า
ยิ้ม สวดมนต์ แผ่เมตตา โมทนาบุญ แล้วก็บันทึกบุญ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ สบายๆ ห้า ปี สิบ ปี เดี๋ยวมันเห็นผลเอง แล้วก็เน้นเรื่องอารมณ์ดีเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ
ทำไมต้องอารมณ์ดีครับ
เพราะเมื่อเราอารมณ์ดีเนี่ย เราจะไวต่อการรับรู้สภาวะต่างๆ ค่ะ ทั้งดีไม่ดี ซึ่งมันจำเป็นต่อการฝึกฝนจิตใจเราต่อไป
ครับ แล้วเรื่องศรัทธาล่ะครับศรัทธาในครูบาอาจารย์ ควรจะยึดเหนี่ยวท่านที่ยังมีชีวิต หรือท่านที่ละสังขารไปแล้ว อย่างหลวงปู่ดูครับ
ท่านจะแนะนำให้ยึดหลวงปู่ดูเป็นหลักค่ะ เพราะว่าท่านละสังหารไปแล้ว
ครับ
สภาวะธรรมของท่านก็จะมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์เหมือนครูบาอาจารย์ที่ยังอยู่ ยังมีชีวิต ซึ่งท่านบอกว่าอาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างทำให้การน้อมจิตไปจับ อาจจะไม่มั่นคงเท่าค่ะ ท่านใช้คำว่าหลวงตานี้น้อมไม่ได้ อะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วการเมตตาต่อตัวเอง อันนี้ทำยังไงครับ บางทีนึกภาพไม่ออก
จริง ๆ แล้วนะคะ การแผ่เมตตาให้คนอื่นนั่นแหละค่ะ คือการเมตตาตัวเองไปในตัวเลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เพราะกระแสเมตตามันเริ่มออกจากใจเราใช่ไหมคะ พอเราส่งความปรารถนาดีให้คนอื่น ใจเรามันก็ดีไปด้วย กลับกันถ้าเราคิดร้ายกับคนอื่น ใจเรานั่นแหละค่ะที่ขุ่นนัวก่อน มันก็เหมือนทำร้ายตัวเอง
ชัดเจนครับ มีอีกสองคำที่น่าสนใจครับ บุญฤทธิ์กับอิทธิฤทธิ์สองอย่างนี้มันมันสับมันสัมพันธ์กันยังไงครับ
ท่านมองว่าสองสิ่งนี้มันอยู่ด้วยกันค่ะ
อยู่ด้วยกัน
ค่ะ บุญฤทธิ์ก็คือพลังงานที่สะสมจากการทำความดี สวดมนต์แผ่เมตตา เหมือนเราชาร์จแบตเตอรี่บุญไว้อะค่ะ ส่วนอิทธิฤทธิ์ก็คือความสามารถพิเศษ หรือการนึกคิดอะไรแล้วมันสำเร็จง่ายขึ้น ซึ่งมันก็เกิดจากพลังบุญที่เราสะสมไว้นั่นเอง ท่านก็แนะนำให้เชื่อมจิตกับพระนะคะ หลวงปู่ดู หรือพระพุทธเจ้าเพื่อดึงพลังบุญนี้มาใช้ค่ะ
ครับ มีคำแนะนำสำหรับคนที่บางทีมีความคิดอคติ หรือหมั่นไส้ ไม่พอใจเวลาเห็นคนอื่นทำความดีไหมครับ
อ๋อค่ะ ท่านชี้ว่าเป็นนิสัยเก่าที่ติดตัวมาจากอดีตชาติ
นิสัยเก่า
ค่ะ หรือบางทีก็เป็นนิสัยชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่น ที่เราอาจจะเรียกกันว่าเผือกอะค่ะ
ครับผม
ท่านก็แนะให้กลับมาดูใจตัวเอง อย่าส่งใจออกไปข้างนอก ส่วนถ้าเจอคนที่เขาทำไม่ดีกับเราบ่อยๆนะคะ ท่านก็แนะนำให้หนีจากเขาค่ะ
หนีเลย
ใช่ค่ะ เพราะการอยู่ใกล้พลังงานลบๆ มันย่อมกระทบจิตใจเราอยู่แล้ว พอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมีปัญญาเลือกอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับเราเองค่ะ
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ตามแนวทางหลวงตาม่าก็คือ การจัดการที่ข้างในตัวเรานี่เอง โดยเฉพาะความคิดคำพูดหรือวจีกรรมเนอะ แล้วก็การสวดมนต์แบบสบายๆ สม่ำเสมอ เพื่อชำระล้างใจ รักษาอารมณ์ดีไว้เป็นพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนง่าย ๆ แต่ส่งผลลึกซึ้งในระยะยาวได้
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็แนวคิดนักธุรกิจบุญที่ท่านสอนให้มองไกลๆเนี่ยนะคะ มองข้ามภพข้ามชาติไปเลย มันการเป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่หวังผลชาตินี้ แต่เป็นการสร้างฐานที่ดีต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็อาจจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูเล่นๆนะคะว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะเริ่มลงทุนในธุรกิจบุญของเราแบบเล็กๆ สม่ำเสมออะไรได้บ้าง เพื่อสร้างกำไรที่ยั่งยืนให้กับชีวิตเราจริงๆ ในระยะยาวค่ะ